สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาชมมินิซีรีส์เรื่อง Exo Next Door อี พี ที่ เก้าถึงสิบหก กันต่อเลยนะคะ หลังจากที่เซฮุนบอกกับพี่ๆว่านางเอกชอบใคร แล้วไคก็โผล่เข้ามาที่บ้านพอดี วันต่อมาพวกเขาไปถ่ายแบบกัน แล้วหนุ่มๆในวงก็รู้เรื่องแม่สาวอินชอน เลยอยากเห็นหน้าเห็นตา ชานยอนก็เลยโทรชวนมาที่สตูดิโอ หนุ่มๆทักทายเธอกันอย่างเป็นกันเอง แล้วเธอก็เห็นชานยอน ในใจของเธอรู้สึกเต้นตึกตักตึกตักจนแก้มแดงออกมา แต่แล้วชานยอนก็ต้องเสียสมาธิในการทำงาน เพราะเห็นนางเอกอยู่กับไค หลังจากนั้นเขากลับมาบ้านด้วยความเหนื่อยล้า แล้วก็หลับไป แต่ก็ฝันถึงคุณปู่ที่มาบอกให้เขาหาสิ่งที่สำคัญกว่าสร้อย และมันก็อยู่ใกล้ๆเขา จากนั้นก็ไปขุดหาสร้อยที่ใต้ต้นไม้ต้นโปรดของคุณปู่ แต่ก็หาไม่เจอ จนวันต่อมาชานยอนไม่สบาย ก็ฝันถึงคุณปู่อีกครั้ง เขาบอกว่าเขาหาสร้อยจนเหนื่อยแล้ว ช่วยบอกใบ้หน่อยได้ไหม คุณปู่ก็ใบ้ออกมาว่า หน้าแดงเหมือนตูดลิง แล้วเขาก็เห็นหน้าปู่เป็นหน้าของนางเอก ส่วนดีโอก็เข้ามาดูชานยอน ก็เห็นนางเอกดูแลอยู่ไม่ห่าง แล้วเธอก็บอกให้เขาว่าอย่ามารบกวน ซึ่งเขาก็รู้สึกน้อยใจว่าทำไมนางเอกดูห่างเหินกับเขา หรือว่านางเอกจะชอบชานยอน ในขณะที่เซฮุนก็ไปหาน้องชายของนางเอก แล้วก็เจอกับกลุ่มแฟนคลับเขา พวกเขาวิ่งหนีกันอย่างชุลมุนไปแอบกัน เซฮุนก็บอกว่าถ้ามีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ เขาคงจะต้องย้ายหนี น้องชายรู้สึกเสียใจก็เลยเอาหมวกของเซฮุนมาใส่ แล้วก็วิ่งล่อสาวๆไปทางอื่น ซึ่งเซฮุนก็ดูซึ้งใจมากๆ ส่วนนางเอกก็ทำจานตกแตกเพราะนีโอ จนโดนบาดมือ เขาก็เลยทำแผลให้ แล้วยังหลอกให้เธอยกแขนเอาไว้เลือดจะได้หยุดไหล แล้วก็ถามนางเอกว่าทำไมไม่ค่อยสนใจเขาเลย เธอก็บอกว่าเปล่าเลย เธอสนิทใจกับเขามากที่สุดแล้ว เขาก็เลยถามว่าเธอชอบใครมากที่สุดในบ้านหลังนี้ แต่ก็ขอให้ชอบเขามากที่สุดได้ไหม ตอนนี้เธอก็อึ้งไป แต่ก็ไม่มีอาการหน้าแดงใดๆเลย แล้วชานยอนก็ลงมาพอดี มองเขาทั้งคู่ ดีโอก็เลยแกล้งทำเป็นซ้อมบทละครกับนางเอก และเธอก็เนียนซ้อมบทละครไปกับเขา ในขณะที่ชานยอนก็ซ้อมกีตาร์ แล้วก็นึกถึงนางเอกตอนเด็ก แล้วก็พูดกับรูปของคุณปู่ว่า เธอจำเขาไม่ได้จริงๆ หรือว่าไม่มีเซนส์กันแน่ แล้วชานยอนก็เรียกเธอเข้าไปหา เขาพยายามพูดให้เธอจำได้ เขาเน้นว่าเขาแพ้ฝุ่นตั้งแต่หกขวบ ชอบใส่เสื้อขาวกับชุดเอี้ยม แล้วก็หมวกด้วย และเล่นแปะแข็งตั้งแต่อายุหกขวบ แม้แต่ขยะก็ทิ้งให้ถูกที่ถูกทางตั้งแต่หกขวบ แล้วในใจก็พลางคิดว่าเธอจะจำเขาได้หรือยังนะ แต่ในใจเธอก็คิดว่าตานี่เนียบมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วปากก็พูดว่าเธอจะปรับปรุงตัวเองแบบอารมณ์เจือนๆ เธอก็ขอตัวจะไปทำงานต่อ แต่เขาก็เข้าไปขวางไว้ไม่ให้ออกไป แล้วถามว่าเธอไม่มีเซนส์ขนาดนั้นเลยเหรอ ส่วนฮุนก็ไปสุงสิงกับน้องชายนางเอกอีกตามเคย แล้วไปเจอรูปในวัยเด็กเข้า แล้วคุ้นๆกับเด็กผู้ชายในรูป แต่นึกไม่ออกก็เลยยืมไปให้ดีโอดู เขาจำนางเอกได้ แต่เซฮุนก็ถามถึงเด็กผู้ชายว่ามันคุ้นๆ แล้วพวกเขาก็นึกได้ว่าต้องเป็นชานยอนแน่ๆ แล้วตอนนี้ชานยอนก็ดูเหมือนจะมีปัญหากับการแต่งเพลงแนวหวานๆใสๆ ก็เลยคิดว่าจะต้องหาสร้อยคออีกเส้นให้ได้ ความซวยจะได้ออกไปสักที แล้วเขาก็เข้าไปหาสร้อยในห้องลับของคุณปู่ และนางเอกที่เข้ามาทำงานบ้าน แล้วเห็นเสื้อของชานยอนแขวนอยู่ ก็เลยเดินไปหยิบ และเห็นประตูห้องลับเปิดอยู่ก็เลยเดินเข้าไป ซึ่งตำแหน่งของเสื้อที่แขวนไว้เป็นจุดเปิดปิดประตู พอเอาเสื้อออกไปทำให้ประตูปิดทันที เมื่อเธอเข้าไปข้างในก็เจอกับชานยอน เธอตกใจก็เลยเอาตะกร้าผ้าคลุมหัวแอบเอาไว้ แต่ก็ยังโดนจับได้อยู่ดี แล้วยังไปเห็นลังของเล่น และที่โดดเชือกของเขาและเธอในวัยเด็ก ทำให้ชานยอนเริ่มมีหวังว่าเธอจะจำเขาได้สักที แต่ก็ไม่ได้นำพา พอจะออกจากห้องก็เพิ่งรู้ว่าประตูได้ถูกปิดไปแล้ว โทรศัพท์ก็ไม่มีกันทั้งคู่ พวกเขาพยายามตะโกนเรียกแต่ก็ไม่มีใครได้ยิน ทั้งคู่เลยนั่งรออยู่ที่นั่น และในห้องนั้นมันก็หนาวมาก ชานยอนก็เลยดึงเธอเข้ามานั่งใกล้ๆ แล้วก็แบ่งกันห่มผ้า แล้วเขาก็อึดอัดจนทนไม่ไหว แล้วก็ลุกขึ้นมาพูดว่ายายซื่อบื้อ ถามตั้งหลายทีแล้วยังจำไม่ได้อีกเหรอ ใบขนาดนี้ไหนจะห้องลับนี่อีก ยังไม่รู้อีกเหรอว่าเขาเป็นใคร นางเอกก็ยังหน้าเอ๋ออยู่ แล้วก็คิดสิ่งที่เขาบอกใบว่า อายุหกขวบ ห้องลับ แล้วก็สิ่งอื่นต่างๆนานา แล้วก็เอ่ยขึ้นมาว่า ขอคำใบ้อีกคำได้ไหม ชานยอนถึงกับไม่ทน บอกไปว่าเขาคือชานหลานคุณปู่บ้านนี้ไง นางเอกถึงกับตะลึงงัน ชานคือเพื่อนสมัยเด็กของเธอหรือเนี่ย แล้วทั้งคู่ก็ติดอยู่ในห้องนั้นกันทั้งคืน ชานก็มีความสุขมากๆ ตอนนี้ทุกคนเป็นห่วงมากๆ แล้วแม่นางเอกก็โทรเข้ามือถือของชานยอน ตอนนี้ทุกคนก็เลยรู้กันหมดว่าสาวอินชอนก็หายไปกับเขาด้วย ส่วนน้องชายของนางเอกก็ไปวาดรูปพี่สาวแก้มแดงๆ แขวนคอออกตามหาตามถนน แต่ก็ไม่เจอ เลยกลับมาที่บ้านของหนุ่มๆ แล้วเขาก็หันไปเห็นที่แขวนผ้า อุปกรณ์โปรดที่เขาชอบไว้ฝึกวิชาต่อสู้ ก็เลยซ้อมมือสักหน่อย ซึ่งอันนี้ก็เป็นที่เปิดปิดประตูลับ ในขณะที่ชานยอนกำลังมีความสุขมาก ก็ได้ยินเสียงจากข้างนอก และดวงไฟในห้องก็ช็อต ทำให้นางเอกตกใจ สร้อยที่คอกระเด็นออกมาจากเสื้อ ชานยอนก็เลยเห็นสร้อยคอที่เขาตามหามานาน แล้วประตูก็เปิดออกพอดี น้องชายก็เข้ามาเจอทั้งคู่อยู่ด้วยกัน จากนั้นทั้งคู่ก็กำลังถูกสงสัยและถูกสอบสวนว่าไปติดในนั้นได้ยังไงกัน ดีโอก็ไม่พอใจ แต่ก็คิดว่าโชคดีที่ไม่เกิดเรื่องเลยเถิดขึ้น แล้วชานก็รายมาตามให้เธอไปทำงานที่บ้าน แล้วนางเอกก็ไปเจอกับดีโอ เล่าให้ฟังด้วยว่าเป็นเพื่อนกับชานมาตั้งแต่เด็ก สนิทสนมกันมาก ดีโอก็รู้สึกตังหงิดในใจ เลยใช้โอกาสนี้ขอเป็นเพื่อนกับนางเอก เผื่อว่าเธอจะหันมาชอบเขาบ้าง จากนั้นนางเอกก็ไปทำงานบ้านตามปกติ แล้วชานก็เข้ามาหยอกเธอ แล้วก็บอกว่าเขาจะขอยืมสร้อยไว้ก่อน แต่แล้วรักแรกของนางเอกก็โทรมา ชานเห็นเขาพอดี แล้วก็หยิบมาคุยเอง แถมยังวิดีโอคอลอีกต่างหากให้เห็นหน้าเห็นตากันไปเลย แล้วก็บอกว่าเขาเป็นแฟนกับนางเอก อย่ามายุ่งกับเธออีก ในขณะเดียวกัน ดีโอก็เข้ามาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดพอดี แล้วนางเอกก็อึ้งไปที่พูดว่าเธอเป็นแฟนของเขา ชานก็บอกว่ารักแรกของเธอก็คือเขา ไม่ใช่ไอ้หมอนี่ แล้วเขาก็ชวนเธอไปเดทในวันพรุ่งนี้ ดีโอก็รีบเข้ามาขัดจังหวะ แต่แล้วก็มีสายโทรศัพท์โทรมาว่าซูโฮหายออกไปจากโรงพยาบาล หลังจากนั้นหนุ่มๆก็เครียดกันให้วุ่นวาย ส่วนซูโฮก็ขนเสื้อผ้าหนีออกจากโรงพยาบาล เพราะได้ยินหมอกับผู้จัดการคุยว่าขาเขามีปัญหา ในขณะที่นางเอกก็เก็บเรื่องเดทไปคิด เธอก็เลยส่งไลน์ไปบอกว่า พรุ่งนี้นัดกันที่สนามเด็กเล่นตอนเด็กๆที่เราเคยไปกัน แต่ว่าพวกหนุ่มๆกำลังวุ่นวายอยู่กับการออกไปตามหาซูโฮ และกลับมาบ้านชานก็ลืมโทรศัพท์ไว้ในรถ ก็เลยยังไม่ได้เปิดไลน์ดู ตอนนี้ทุกคนในวง EXO กำลังเครียดไม่รู้ว่าซูโฮเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง แล้วจู่ๆชานก็รีบออกไปข้างนอก ส่วนซูโฮเขาก็กลับไปที่ห้องซ้อม และพยายามเต้น แม้จะเจ็บและปวดขามากขนาดไหน แล้วชานก็ตามหาเขาจนเจอ ซูโฮก็บอกว่าถ้าขาเขาหายไม่ทันกำหนดเวลา เขาจะเป็นคนออกจากวงไปเอง ชานไม่ยอมเพราะตัวเขาเป็นสาเหตุ จะปล่อยให้ซูโฮต้องรับผิดชอบคนเดียวได้ยังไง และเพื่อนๆก็เข้ามาหาและโอบกอดด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ในขณะที่นางเอกก็มารอชานที่สนามเด็กเล่น แต่ก็ไม่มาสักที เธอก็ส่งไลน์ถามชานว่ากำลังมาใช่ไหม ซึ่งชานเพลียจากการตามหาซูโฮจนหลับคอพับอยู่ในรถตู้ และเป็นเวลาเดียวกันกับที่รถตู้กำลังผ่านสนามเด็กเล่น ดีโอก็เห็นนางเอกนั่งหนาวอยู่ที่นั่นคนเดียว เธอก็นั่งรอจนเงยหน้าขึ้นมาเจอดีโอ เธอก็ปฏิเสธเขา และยืนยันว่าจะรอชานคนเดียว หลังจากนั้นดีโอก็ไปบอกชานว่านางเอกรออยู่ที่สนามเด็กเล่น แล้วเขาก็รีบวิ่งมาหานางเอก เธอบอกว่าเธอรอจนปากแข็งไปหมดแล้ว เขาเลยใช้ลมหายใจอังมือให้อุ่น แล้วไปจับที่แก้มเธอ แล้วก็หัวเราะมีความสุขเอามากๆ ส่วนดีโอก็ผิดหวัง แล้วเขาก็คิดว่าพอกันเสียทีกับผู้ชายที่แสนดี ทั้งที่เขาชอบเธอมาตั้งแต่แรกเห็น แต่ก็ยังพยายามไม่มากพอ ตอนนั้นแค่ขอเป็นเพื่อนกับนางเอก ก็คิดไปเองว่าเธอจะหันมาสนใจเขาบ้าง แล้วในวันต่อมา ชานก็สารภาพกับนางเอกว่า ตอนเด็กๆ เขาแอบชอบเธอ แต่ก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปคุยด้วย เลยใช้โอกาสตอนเธอโดนแย่งของเล่นไป และไปทวงของเล่นมาคืนให้ และคิดว่าเธอจะรู้เองว่าเขาชอบเธอ และขอโทษที่ทำให้เธอเสียใจร้องไห้ตอนที่เขาจากไป แล้วก็ทักว่าหน้าเธอไม่แดงแล้วนี่ เธอก็ดีใจมากที่มันหายไปแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำความสะอาดแล้วนะ แต่ก็มอบภารกิจให้ไปซื้อซุปร้อนๆมาพรุ่งนี้เช้าแทน และในตอนเช้าตรู่พวกหนุ่มๆก็ย้ายออกจากบ้านหลังนี้ไป จนรถของพวกเขาออกจากตรงนั้นไป น้องชายก็วิ่งตามมาเรียกเซฮุน เขาลงมาจากรถแล้วก็โดดกอดกัน น้องชายชงกาแฟไว้ให้ดื่มบนเครื่องบิน แล้วยังคั่วกาแฟทีละเม็ดทีละเม็ดทั้งคืนไว้ให้เขาไปกินด้วย ส่วนนางเอกก็ไปซื้อซุปตามคำสั่งของชาญ พอเธอกลับมาก็เพิ่งรู้ว่าพวกเขาย้ายไปกันหมดแล้ว แต่ชาญก็ทิ้งสร้อยเอาไว้ และเพลงใหม่ที่เขาบันทึกเสียงเอาไว้ให้เธอฟัง แล้วทิ้งจดหมายไว้ว่าให้เก็บสร้อยคอนี้เอาไว้ดีๆ และเขาจะกลับมาหาเธอ จนหกเดือนผ่านไป เพลงถูกปล่อยและฮิตติดชาร์ตไปทั่ว แต่เขาก็ไม่เคยติดต่อมา เธอโกรธมาก พร้อมกับบอกตัวเองว่า เธอจะไม่ติดต่อไปหาเขาเด็ดขาด แล้วแม่ก็ส่งไลน์มาสั่ง ให้เธอไปทำความสะอาดบ้านข้างๆ ที่มีคนย้ายเข้ามาใหม่ เมื่อไปถึงก็ไม่เห็นมีใคร แล้วเธอก็ได้กลิ่นเค้กข้าว กลิ่นนั้นมันเย้ายวนจนเปิดกินอย่างอร็ดอร่อยจนสำลัก แล้วก็มีคนยื่นน้ำมาให้ พวกเขาก็คือหนุ่มๆวง EXO นั่นเอง ก็จบครบทุกตอนแล้วค่ะ สำหรับมินิซีรีส์เรื่อง Exo Next Door สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ